สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามานับเครื่องบิน ที่กำลังจะบินผ่านเราไปเพื่อลงเพื่อไปลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราจะมานับดูกันเล่นๆว่าภายในสิบหรือสิบห้านาทีถึงสิบห้านาที จะมีเครื่องบินบินผ่านเราไปทั้งหมดกี่ลำ นี่คือ บรรยากาศรอบข้างทุ่งหญ้าเขียวขจี เราจะมานับกันเล่นๆขำๆนะครับ ว่าภายในสิบนาที จากที่เราอยู่เนี่ยจะมีเครื่องบินบินผ่านเราไปทั้งหมดกี่ลำ อันนี้ก็อากาศดีครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้า มาแล้วครับลำแรก ลำแรก เข้ามาแล้ว ลำที่หนึ่งกำลังจะผ่านเราไป ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับลำแรก ทุ่งหญ้าเขียวขจีเหมาะมาก ที่จะเอาไปเลี้ยงวัว นี่อากาศดีครับ ลมพัด ลมพัดเรื่อยๆ ลมพัดเย็นดีนี่เรากำลังรอเครื่องบินลำที่สองภายในสิบนาทีจะมีเครื่องบินบินไปลงสนามบินสุวรรณภูมิทั้งหมดกี่ลำ เรามานับกันเล่นๆขำๆนะครับ ลำแรกผ่านเราไปแล้ว ชมบรรยากาศ ลมพัดใบไม้ไหวๆ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ลำที่สอง กำลังใกล้เข้ามาแล้ว เห็นอยู่ไกลๆ ขออภัยนะครับ อาจจะสั่นนิดนึง ลืมเอาขาตั้งกล้องมา ลมพัดเย็นดี อากาศค่อนข้างดี ลำที่สองก็ใกล้เข้ามาแล้ว มาแล้วครับลำที่สอง ลำที่สองผ่านไปแล้ว หญ้างามมากเลยครับ แถวนี้ไม่มีวัวไม่มีควายด้วย ไม่งั้นน่ะ อร่อยเลย ขออภัยภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ลำที่สามเห็นอยู่ไกลๆ คาดว่าจะมาถึงเราในอีก ไม่กี่วินาทีข้างหน้า มาแล้ว นี่ก็อยู่ห่างจากสนามบิน สุวรรณภูมิโดยประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ เสียงเครื่องบินก็ดังพอประมาณ ไม่ถึงกับดังมาก ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆ หญ้าเขียวขจี พระอาทิตย์ ก็ใกล้จะลับขอบฟ้า นกกาก็บินกลับรัง ลมพัดเอื่อยๆ เย็นๆสบาย อากาศค่อนข้างดีครับ ฝนไม่ตก อาจจะมีเค้าเล็กน้อย แต่ยังไม่ตก นี้เรากำลังรอเครื่องบินลำที่สี่ ภายในสิบนาทีจะมีเครื่องบินบินผ่าน เราไปทั้งหมดกี่ลำ ตอนนี้ลำลำที่สี่เริ่มเห็นเข้ามาแล้ว ไกลลิบเลยครับ มาแล้ว มาแล้วลำที่สี่ สวยงาม ลำที่สี่ก็ผ่านเราไปเป็นที่เรียบร้อย ลำที่ห้าก็เห็นมาแต่ไกลอีกแล้ว คาดว่าอีกไม่เกิน สิบห้า วินาทีก็จะมาถึงเรา มาถึงจุดที่เราอยู่ รอสักครู่ น่าจะเป็นลำสุดท้ายแล้วก่อนที่จะ จบคลิปนี้ ขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึง เพราะวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ชมบรรยากาศโดยรอบ ลำที่ห้าก็เข้ามาแล้ว มาแล้ว ตัดกับลายเมฆค่อนข้างสวยเลยครับ แล้วก็บินผ่านเราไป สิบสอง นาทีมีเครื่องบินบินผ่านเราไปทั้งหมดห้าลำ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตาม ขอบคุณครับ